สีขาว ขาวมุกมุกนะครับนี่ฟอร์ด ครับฟอร์ดนะครับ นี่ รีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ สีขาวมุก ครับผมนี่ แจ่มๆใสๆสวยๆครับ รีวิวให้ลูกค้าดู ผมอันนี้ขัดรอล้าง เก็บสีให้เรียบร้อยใส่ไฟให้เรียบร้อยครับ อันนี้ครับรอบคัน ใส่ขาวๆนะครับ กับหลังคา สะอาดนะครับ นี่ สีขาวมุกนี่รอบคันนะครับ ป้าทำ รอบคันมาครับ จัดให้เลยสีขาวมุก สวยๆเนียนๆ ครับ สี่ประตูฟอร์ด 2.2 ใสๆ ขาวๆนะครับ ช่างกำลังเก็บรายละเอียด ขัดยาลงเงา ให้นะครับ สวยครับ คิ้ว เรียบร้อย เงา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  นี่ก็รอ ประกอบครับอันนี้ ก็รอบคัน อันนี้ก็รอบคันรอประกอบ นี่รอประกอบครับใส่ไฟท้าย สุดีแม็ก ครับ สีบอล เงิน นี่ครับรอใส่ไฟท้ายประกอบ อันนี้รอบคันนะครับสนใจทำสีก็ติดต่อได้ครับ 0964123764 ครับหรือจะ แอดไลน์มาก็ได้ครับ นี่รอบคันนะครับ เฉพาะ นะครับ สีนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับถ้าเป็นสีมุกก็จะเพิ่ม ราคา นี่รอประกอบ ฝากระโปรง กันชนนะครับ ช่างกำลังกินข้าว รอกินข้าวอยู่ อุ้ย ได้อะไรกิน ซุปหน่อไม้เปล่า ซุปหน่อไม้ เดี๋ยวซุปหน่อไม้มาให้ มีหน่อไม้อยู่ เอา ตั้งนะโมไหม ตั้งนะโมก่อน
มามุ่นมากนะ
<laughs> ตั้งนะโมก่อน เอา ตั้งนะโมก่อนเนาะ
จะมาสันก่อน
เณรน้อยยังเอาทีหลังบ่ เออ เณรน้อยอย่าเพิ่งกิน โอ้ย
บ่เห็นบ่
นะ
ว่า
ฮะ
ในก่อนว่า หาม หาม เอาปลาทูมาอีกสามองค์ พระแม่เนี่ย พระมา เรียกว่าพระมาองค์
เออ
เออ เพิ่นเอาปลาทูมาสาม
เออ
มา หาม หาม เอาปลาทูมาอีกสาม
พระมาสามตัวที
เพิ่มอีกสามตัว
โอ้ย ว่าสิได้บุญมาที โอ้ย จบข่าวเลยที เอา เชิญแซ่บ เชิญแซ่บครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผม นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับงานสีรถยนต์นะครับ ขอบคุณครับ